หัวข้อข่าว สไปรท์ SPD และอุงเอิง ก้าวข้ามมรสุมสู่บทบาทใหม่ในชีวิตคู่หรือ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ กลับมาพบกับข่าวฮอตประเด็นดังอีกครั้งค่ะ วันนี้เราจะพาไปอัปเดตชีวิตคู่ของยูทูบเบอร์ชื่อดัง สไปรท์ SPD และอุงเอิง ที่บอกเลยว่าเรื่องราวความรักของทั้งสองคนนี้ ไม่ได้มีแค่ความหวาน แต่ยังมีบททดสอบและดราม่าที่ผ่านมาด้วยกันอีกมากมาย จนล่าสุดมีข่าวดีที่ทำให้แฟนๆ อดจับตามองไม่ได้เลยค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว ชื่อของ สไปรท์ SPD หรือ สไปรท์ เนติเจน ยูทูบเบอร์หนุ่มมากความสามารถและอุงเอิง สัณห์สิริก็กลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางค่ะ เมื่อ สไปรท์สร้างความเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ คุกเข่าขออุงเอิงเป็นแฟนอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความรัก โมเมนต์สุดประทับใจนี้ทำเอาแฟนคลับหลายคนร่วมยินดีและแซวกันยศใหญ่ แต่ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เคยเผชิญกับคลื่นลมแรงมาก่อนค่ะ โดยเฉพาะประเด็นดราม่าที่เกี่ยวข้องกับอุงเอิง เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา เกี่ยวกับบทบาทและการทำงานในวงการ YouTube ที่ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักบนโซเชียลมีเดีย ซึ่งจากเหตุการณ์นี้เองทำให้อุงเอิงตัดสินใจประกาศลาออกจากบริษัทของ สไปรท์ SPD เมื่อเดือนมีนาคม เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้น และขอเดินหน้าต่อไป ช่วงเวลาแห่งมรสุมนั่นเองค่ะ ที่ทำให้หลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้ว่า ความรักของทั้งคู่จะยังไปต่อได้หรือไม่ แต่สุดท้ายแล้วทั้ง สไปรท์และอุงเอิงก็ยังคงจับมือกันแน่น พิสูจน์ให้เห็นว่าความเข้าใจและกำลังใจที่มีให้กัน คือสิ่งสำคัญที่สุดในการฟันฝ่าอุปสรรค และข่าวดีล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสพูดถึงเลยก็คือ เมื่อวานนี้ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สไปรท์ SPD และอุงเอิง ได้ไปร่วมงานแต่งงานของคนสนิท ซึ่งในงานนั้นมีภาพน่ารักน่ารักของทั้งคู่ ที่ดูสนิทสนมและมีความสุขมากๆ แถมยังมีโมเมนต์สุดพิเศษที่ทำให้หลายคนอดลุ้นตามไม่ได้เลยค่ะ นั่นคือการที่ทั้ง สไปรท์และอุงเอิง ได้รับช่อดอกไม้จากเจ้าสาวในงานนั้นด้วยค่ะ การได้รับช่อดอกไม้จากงานแต่งงานในความเชื่อของหลายคนก็คือ สัญญาณที่ดีของการเริ่มต้นชีวิตคู่ หรืออาจจะเป็นการส่งต่อความสุขและโชคดีในเรื่องความรัก ไม่แน่ว่าอีกไม่นานนี้ เราอาจจะได้เห็นข่าวดีเรื่องงานวิวาห์ของ สไปรท์และอุงเอิงก็เป็นได้ ใครจะไปรู้คะ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจในงานเดียวกันนั้นก็คือ การปรากฏตัวของเก๋ไก๋ สไลเดอร์ อดีตคนรักของ สไปรท์ซึ่งก็ไปร่วมงานนี้ด้วยเช่นกันค่ะ การที่บุคคลสำคัญทั้งสามคนนี้ ได้โคจรมาพบกันในงานเดียว ยิ่งทำให้เรื่องราวความสัมพันธ์ของพวกเขาถูกจับตามอง และเป็นที่สนใจของแฟนๆ มากขึ้นไปอีกนะคะ เรื่องราวความสัมพันธ์ของสไปรท์เก๋ไก่และอุงเอิง นับเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของสาธารณะมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และเป็นบทพิสูจน์ถึงความเป็นมืออาชีพของทุกคนในการก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆ มาได้ค่ะ เรียกได้ว่าเส้นทางความรักของ สไปรท์ SPD และอุงเอิง ไม่ได้ง่าย แต่พวกเขาก็ได้ก้าวผ่านบททดสอบต่างๆ มาด้วยกัน และดูเหมือนว่าตอนนี้ทั้งคู่จะมีความสุขและแข็งแรงขึ้นมาก ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่ให้กำลังใจใครหลายคนได้ว่า ความรักและการสนับสนุนกันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ